อันนี้ก็ใช่ย่อยใช่
happy ดีฮะผมว่า happy ดี
หยด ให้เพื่อนเป็นคนพูด
ย่อย อ่า
เขายังไงเขายังไง
อุคันปาก
สวยไหมสวยไหมสวยไหมผมยาวหรือผมสั้น
ผมยา
ผมยาวครับผม
วน่ารัก
จมูกนิดนึง
อุ้ยเลิศเป๊ะ
จมูกแค่นี้
ทุย
โอ๊ย
ตาแค่นี้
หายใจทีนึงต้องหายใจลดกันอย่างนี้เหรอ
จากนั้นที่เจอหน่อยน่ารักดีอะไร
เออ
ไปเจอกันยังไงไปเจอกันยังไงนานยัง
ผมเจอกันนานแล้วฮะ
อุ้ยนานแล้ว
คบนานยังคนนี้
เจอกันที่ต่างจังหวัดครับขอนแก่นเขาเป็นคนอยู่ที่นั่นฮะตอนนั้นไปทัวร์แรกๆ
เอ๊ะ
ไปทัวร์
อะไรเงี้ย
ไม่ตัว
คอนเสิร์ตไง
นั่นไง
แล้วก็ไปกินข้าวร้านหนึ่งแล้วก็ร้านไปกินข้าวแล้ว
กินอะไร โอเ
เออ
เขาก็เป็น
ค
น้องเป็นรุ่นน้องของเจ้าของร้านนั้นอะไรเงี้ยแล้วผมชอบ
เออเออเออ
เออ
กินอาหารร้านนั้นมากก็ไปบ่อยๆไป
เออเออเออ
พวกเราไปร้านนี้บ่อย
บ่อยๆจนเจอ
ไป
แล้ว
เพราะ
อ๋อเหรอ
ก็ไปเจอ
อาหารอร่อยจริงๆฮะ
ใช่
แล้วก็ไปเจอคนนี้ตลอด
ใช่ครับ
แล้วสุดท้ายแล้วก็รวบตึง
รวบเลยรวบ
รวบตึง
เริ่มตึง
เลยฮะ
มัดรัวเลย
เริ่มตึง
เออชอบ
เหรอฮะแล้วไงแล้วไงตอนนี้ก็คบกันกี่ปีละ
คบกันประมาณ3 ปีแล้วครับ
แล้วไปมาหาสู่ไงเพราะเขาอยู่ขอนแก่นไม่ใช่หรือ
อืม
ก็ยังขึ้นไปหาเรื่อยๆเพราะตอนนี้ผมเปิดร้านอาหารอยู่ที่นั่นเลย
อ๋ออยู่ที่นั่นอยู่แล้ว
ใช
ใช่ครับ
นี่ไง
่
นี่แหละครับ
ไปไปมามา
ก็เลยมีธุรกิจ
นี่แหละครับ
แล้ว
เลยอะไรอย่างนี้
มีอยู่หลายร้านด้วย
ก็เลยให้เขาดูแลไปเลย
อืม ใช
ใช่ครับ
ใช่ครับ
่
ตอนนี้มียันร้านป่ายางครับทอมมีหลายธุรกิจมากเลยที่
<laughs> ทุย ไม่ขนาดนั้น
ทำปะยาง
ขอนแก่น
ไม่ขนาดนั้น
อยู่ที่ขอนแก่น
ให้มีร้านอาหารร้าน
มีร้าน
ใช่
เหล้า
อาหารร้านขนมร้านอะไร
ร้านอะไร
อ่า
แบบเนี้ยฮะก็เป็นธุรกิจอะไรแบบนี้